พี่ใสเดินก่อนน้องอิงเดินตาม อ่าเดินตามพี่ฟ้าใสเลย อืม อะไรอ่ะ
ไปดูสวน
<laughs> ไก่ปูไง อ่าเดินไปสิ เดินไปเดินไป ไหนนะป้าส้มอยู่ไหนนะป้าส้มทำอะไรอ่ะ อ่ะน้องอิงเดินร้อนร้อน ใส่หมวกสีถอดทำไมอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยไก่อ่ะตัวอะไรอ่ะ
บ้านเนี่ย
เออ
ควาย ไอ้ซีลากาบ้านไป
ศิลามันก็เดินตามเรามานี่นี่ดูศิลานี่ <laughs> ศิลาก็อยากไปสวนเหมือนเราเลยเออ
และออกมาเลย ใครอ่ะ พี่เบนอ่ะพี่เบน ต้องนั่งในไหนอ่ะ
เด็กน้อย มาดูอะไรคะ
มาตรงข้อเจ๋ง
ดูพ่อทำไม
พ่อเขาว่าพ่อตัดผม
ปลูกต้นมันใช่ไหม ตอนนี้กำลังจะปลูกต้นมันเพิ่มอีกแล้วนะคะเพิ่งจะถอนไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ก็จะลง
แต่ก็แตกอยู่แล้วค่ะ
ลงมันอีกแล้ว
มันก็แตกแล้วค่ะ
มัน สำปะหลังถอดทำไมอะหนู
ไหน
ถอดหมวกทำไมอะ เล่นทรายกันเหรอเลอะอีกแล้วเหรอวันเนี้ย อืม
ไหนอ่ะ
เด็กน้อยไม่เคยเจอทราย
ไหนอ่ะ
<laughs> เจอดินเจอทรายอะไรอะหาอะไรอะ
ไหนอ่ะ
หนูหาอะไร
ไหนอ่ะ
พี่ภาษาแกล้งน้องทำไมอะ
ไอ้มันวิ่งทำไม
นู่นน่ะ
ไอ้
ไก่ไปไหนมาไก่ไปเที่ยวมาดูสิ
โลเก้
ไก่ไปเที่ยวบนสวนมา
ยูยูโลเก้
เนาะ เออไก่ไปเที่ยวบนสวนมา เรียกศิระดิ เรียกศิระดิ
ซีละ
ศิระมานี่เร็ว
ซีละมานี่หาน้องอิงแล้ว
มาหาน้องอิง
ลียะออกมา
ศิระมามาหาน้องอิงเร็ว
มาไงได้เลย
ไหนอะศิระศิระเดินไปไหนอะ
ดู หนูนู่น
อยู่นู่นอ่ะเรียกมาเร็วน้องอิงเรียกศิระมาเร็ว
ลียะ
ศิระ
มานี่
เออศิระมานี่
แล้วหนูจะปิดยังไง
ระวังล้มมาลูก อ๋ออ๋อน้องอิง เอาไปโยนไหนอะ
เนี่ย
เดี๋ยวก็ล้มหรอก นี่น้องอิงมาเล่นทางนี้ เนี่ยมาเล่นทางนี้เร็วๆ เดี๋ยวล้มตรงนั้นน่ะ
ของหนูไม่อยู่
หายไปไหนอะเอาอะไร
อยู่ตรงนี้หาก่อน
ไหนเอาอะไร
นี่เจอแล้ว
อุ้ยเอาอะไรเนี่ย อ้าว
อืม
<laughs>
อืม พ่อ บ้าน
ไม่มีเสียงตอบรับ <laughs>
บ้า นั่นแน่ ใกล้ หาไม่เจอ
หาอะไรไม่เจอ
วันนี้ไม่เจอเลยอ่ะ หาก่อน อะไร
<laughs>
อ่ะ
เอาอะไรไปซ่อน
นี่ค่ะ
อ๋อ อ้าวล้มเลย
ไก่ยะ ไก่ยะ
อะไร อ้าวอ้าวอ้าว
ไก่ยะ ไก่ยะยืนอยู่นี่ไง ไก่ยะไหนอ่ะ ไก่ยะ
ไม่รู้อ่ะ หนูเอาไว้ไหนอ่ะ
เฮ้ย อืม
ดูนะคะ
ได้ว่ะ
เด็กไม่เคยเจอดินนะคะ ค่ะ
เสียงอะไรเขาเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ เสียงอะไร น้องฟ้าสายดึงกางเกงขึ้นหน่อย เกงหลุดตูดแล้ว <laughs>
กูเล่เนี่ย
อืม
กูเล่เอ้ย
<laughs> ดูว่าใส่ทำอะไร
จะทำไง
ใส่เดินอะไร
เป็นเหยียบกระเบื้อง
<laughs> เอาเอา
ตามมาเลยค่ะคุณ
ค่ะ ค่ะ ไปค่ะ จะรอดไหมคะ ไปค่ะ <laughs> อ่ะดู <laughs> ใส่จะรอดไหมคะ เดินไปให้สุดค่ะ
รอดจริง พอนี่แน่เนี่ย
<laughs>
มาก
อ่ะน้องอิงไปบ้าง น้องอิงไปบ้าง อ่ะน้องอิงเดินบ้าง น้องอิงเดิน ไปน้องอิงเดินดิ ไปดิ ไปดิ
โอ้แมวตัวทอง
<laughs> ลุกขึ้นดิ
หนูหน้ามันตัวเล็กน่ะ
ลุกขึ้น
แม่ มาไป
เอาเอา
มาไป อ๋อ
เสร็จปะ <laughs> พี่เสียบตัวคนคนพี่เสียบคนเล็กถอน <laughs> อ่านว่าอะไรเสียบ เสียบมันปลูกมันเร็ว โอเคอ่ะเดินมาเดินมา
ไหนอ่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย อ่ะ อ่ะปักปักปักอุ้ย <laughs> อ่ะเสียบลงไปเสียบลงไป โอเค มา
ไหนอ่ะ
เนี่ย อืม มาเร็วมาเร็วปลูกแล้วเดินมาเร็ว อ่ะบิลลี่ว่าใส่ปลูกมันเนี่ยโอ้โหเก่งจังเลยอ่ะ เสียบเป็นด้วยอ่ะดูดิ เออ เก่งจังเลย โอ้โหเก่งเก่งเก่ง ได้ลองหนึ่งแล้วเนี่ยได้ลองหนึ่งแล้วเนี่ย อ่ะเสียบลงไปเออ โอเค นี่เสียบได้เปล่า
หมดแล้วค่ะ
เก่งมากเลย